วันนี้เราจะมาทำการแก้ไขวิดีโอกันค่ะ จากภาพถ่ายที่เราได้ถ่ายเอาไว้ และเราจะมาประกอบให้เป็นเรื่องเป็นราวกันนะคะ เพื่อให้คลิปของเราออกมาดูสวยและน่าชมค่ะ จะมีวิธีทำกันยังไง มาเริ่มฟังกันเลยจ้า ขั้นตอนที่ 1 ให้เราเลือกรูปภาพค่ะ จิ้มไปที่ภาพที่เราต้องการ 3 และ 4 5 6 7 8 เสร็จแล้วให้กดคำว่าถัดไปด้านล่างนะคะ สีแดงค่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวเครื่องก็จะโหลดไปค่ะ ก็จะได้ภาพเข้ามาแล้วนะคะ ทุกภาพที่เราเลือกค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกดตรงที่วิดีโอค่ะ ตรงนี้ ต่อไปเราก็จะมาเลือกหาค่ะ ช่องวิดีโอตรงไหนที่เราจะต้องปรับแต่งนะคะ ตรงนี้เราจะเห็นช่องว่างนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการย้อนกลับมาค่ะ เลือกจุดตรงที่เหมาะสมนะคะ ว่าเราจะจัดตรงไหนดี เราเลือกตรงนี้นะคะ ให้เห็นช่วงแขนไว้หน่อยๆ เราจะเลื่อนจากท้ายเข้ามาค่ะ ภาพนิ่งเราจะไม่เอานะคะ ไม่มีการเคลื่อนไหวค่ะ อันนี้เราจะลบทิ้ง กด 1 ครั้งค่ะ เมื่อกด 1 ครั้งแล้วกดถังขยะ ตรงนี้ก็เป็นภาพนิ่งนะคะ เราก็จะไม่เอาค่ะ กด 1 ครั้งนะคะ เมื่อกด 1 ครั้งแล้วกดถังขยะค่ะ ลบไปเลย กดบวกนะคะ หาวิดีโอเพิ่มค่ะ เราจะนำภาพไหนมาให้เรามาเลือกตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ กดไปที่ช่องภาพที่เราต้องการนะคะ เราก็จิ้มได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกทั้งหมด 4 ภาพนะคะ เพื่อนำไปประกอบด้านหลัง เพื่อให้คลิปของเราสนุกยิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆ เราก็เลือกคลิปวิดีโอ แล้วเราก็ไปจัดตัดแต่งกันเลยค่ะ เมื่อเห็นภาพเข้ามาแล้วเราก็ดูภาพก่อนนะคะ ดูการตัดต่อว่าจะ smooth กันแค่ไหนนะคะ เมื่อเราดูจบแล้วเดี๋ยวเราก็จะดูย้อนกลับมานะคะ โดยการดึงภาพออกมาค่ะ ดึงย้อนกลับมานะคะ กดที่ช่องหนึ่งครั้ง เมื่อกดหนึ่งครั้งแล้วแบ่งค่ะ เมื่อกดแบ่งปุ๊บ แบ่งแล้วเรากดลบออกนะคะ เราก็เลื่อนดูคลิปต่อไปค่ะ ภาพยังไม่สนุกยังไม่ถูกใจเพิ่มอีกค่ะ เราก็จะหาภาพที่เพิ่มไฮไลท์สนุกๆนะคะ ตอนช่องท้ายค่ะ เราจะเลือกคลิปนี้ค่ะ เพราะว่ามีความยาวนานพอสมควร แล้วก็มาดูต่อกันเลยค่ะ ความสนุกจะเป็นอย่างไร พอภาพมาถึงหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องกดย้อนหลังค่ะ เพื่อไปดูภาพเต็มๆคลิปของเราค่ะ ก็มาดูกันต่อเลยนะคะ เมื่อภาพใช้ได้แล้วเราก็จะมาบันทึกข้อความกันค่ะ กดที่ข้อความนะคะ แล้วเราก็จะมีตัวหนังสือขึ้นแบบนี้ เราสามารถกดเลือกได้เลยค่ะ ว่าจะใช้ตัวอักษรอะไรนะคะ ตามใจเราคิดเลยค่ะ เมื่อกดเสร็จแล้วเราสามารถเลือกเวลาได้นะคะ แต่คลิปนี้เราจะไม่เลือกเวลาค่ะ เราจะใช้ยาวไปเลยนะคะ เสร็จแล้วให้กดถัดไปค่ะ ขอบสีแดงด้านล่างขวามือนะคะ ถัดไป ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก่อนจะโพสต์เราก็ติดแฮชแท็กให้เรียบร้อยนะคะแฮชแท็กตรงนี้จะเป็นกลุ่มข้อความค่ะ เราจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มต่างๆ ในการติดแฮชแท็กนะคะ คลิปเราก็จะเน้นแบบนี้นะคะ ชีวิตประจำวันความสุขนะคะ อันนี้งานบวชเราก็ใส่งานบวชเข้าไปค่ะแฮชแท็กเราก็ไม่อยากติดเยอะนะคะ เอาแค่นี้ก็พอนะคะ เพื่อนๆก็สามารถกดโพสต์ได้เลยค่ะ แต่ที่คลิปทำนี้เราจะกดล่างไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะใช้เวลาที่บ้านค่ะ